โอ้ นะ กว่า มาเงอ สำนีฮอดอ้าว สวัสดีทุกคนครับ เราตะเยะไก่งอเนาเชียปอยงอไม่จ่ายเนี่ย เราตะเยะงอเนาก็ตี ฮะเตาเลยกรับออด ตีเรากรับออดมาวอ <laughs> วันนี้มากินไข่ดาวนะครับ เมนูสิ้นเดือนครับ มาครับ แซ่บๆ ครับ แต่ก็คงอร่อยเหมือนเดิมครับ มีผักแล้วก็มีแจ่วปลาร้าด้วยครับนะ ในมุสเมียฮรอกปลาร้ากันนะ เราจะ โอเค มากินกันเลยครับเพื่อนๆ เกลืองเชียงกับหมูเจาะนะ หยดเมื่อกี้หน่อยครับ จะได้หอมๆ จะมีรสชาติหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยไง ไข่ดาวนะ โอ้ เนี่ย ไข่เยิ้มๆ เยิ้มๆ อย่างเงี้ยนะ อร่อย นานๆ กินทีอร่อยมากครับ เราชิมาลอนนะ ข้อมาครับ กว่าเรากว่า คนแขวะเฉยมาได้ <laughs> ข้างในอีเลยเฉย คนแขวะก็ได้เฉยนะ กว่า มันเอาแจ่วทอดนี่นะ มากินอันนี้เลยครับ ซื้อมานะครับ ร้านนึงแล้ว อยากทำกินอยู่แต่ทำไม่เป็นครับ เรา รสชาติดีมากครับ อร่อยมาก จัดจ้านเผ็ด ก็แล้วก็มาครับเพื่อนๆ ข้อแล้ว มันน่าจะวายตัวไรเดียวเนี่ย โอเค โอเค ใส่แบบนี้ไปเลยครับ กว่า กว่า เร็ว ใครที่อยากกินลองทำตามดูได้ครับ อร่อยมาก ราวมากระดาษ ผักกาดขาวครับ กละ กละ ดีมาก มันต้องแบบนี้ ก็ เข้ากัน เข้ากัน ไข่ไก่สามฟองครับ มาจานปวกใหม่ได้แล้ว โซนก็อร่อยมาก ทำงานมาเหนื่อยๆ กินอะไรก็อร่อยครับ โตลงดงนะ มูเสียคอมฮอดเราเยอะเปียมเด้อ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะครับ เสียปอยมันจะอะไรแล้วล่ะ ตักเหมือนปอยมันเสียงกับมันจะรูปตบนะ เสียในเอาแต่ อร่อยนะ เผ็ดมากครับ แต่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มมากๆ ครับ อร่อยมากครับ โอ้ย ไม่เคยกินเลยนะ เพิ่งจะกินครั้งแรกวันนี้ อร่อยเหมือนกันครับ เชียข้อมันกับเราตะเยะโกลนจามนะผมนะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไผเดอไลค์เดอแชร์เนี่ยเราต้องแต่นะมูชีพลันที่มันจะไม่เปิดอยู่นะ เล็บก็มาสหสมอทอดเขา ตังเกินราว บ๊ายบาย